คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ แอดมิน
เป็นยังไงโน้โชคหมานบ่โน้ครับเลขออกไปแล้ว
โอ้เรียกออกไปแล้วก็ โศกอยู่ดอก แก้จนละเมื่อวานนี่ก็ได้
แห่จนบ่
<laughs> แก้จนเบิดครอบครัว
โอ้ครับ โอ้แสดงว่าถือกันหลายอยู่ตัวนี้
ถือก็ถือหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หลายถือหน่อย
ครับ
ถือหน่อยบาท
ถึงน้อยบาท
เพราะมันไปหนักอยู่ ซีซี
โอ้ไปนักซีซี
ขันขันมันมาซีซี นี่ห่วยที่ได้ยื่นแล้วขันมันมาซีซีมันมาหนึ่งซีมันก็ได้หน่อย
ครับ
มาหนึ่งซีนะ
เอาพี่น้องเบิ่งสถิติครับเบิ่งตัวเลขสถิติ
เอ๊จนแล้วเมื่อวาน
ครับ ของอาจารย์ปานี่เนาะครับ
แต่มันล่งเก้าซีใส่น้ำนี่ถือกบนถือกล่างพร้อมแล้วงวดที่สาม งวดนี้เป็นงวดที่สามเริ่มต้นใหม่อีก
ครับ
ไล่ต้นใหม่ เข้ามาแล้วสองงวดสามงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่
ครับเฮาก็เบิ่งสถิติไปก่อนเนาะครับ
ครับ ครับ กับบาทนี้ก็ เลขคำนวณออกมากอะ เลขวิ่งหนึ่งสามเจ็ดเก้ามันบ่
ครับ
เลขวิ่งหนึ่งสามเจ็ดเก้า หรือหนึ่งสามเก้าเจ็ดกับตัวเดียวกันคือเขานะ แต่ว่าเน้นล่างจริงๆก็คือหกเก้า ชุมนั่นเป็นบนล่างร่อง
อืม
ส่วนเลขสามตัวก็ เลขวิ่งบนแท้ๆคือหนึ่งกับสาม งวดก้อนสองกับสี่ มาสี่บน ล่างหนึ่งกับสี่ มาทั้งมัดหนึ่งสี่ล่างมาด้วยกัน
ครับ
ครับ
เว้าเอา
ครับ
เว้าเพิ่นงวดนี้เนาะอาจารย์เลขเด่นของอาจารย์มี
ครับงวดนี้ หนึ่งสามเก้าเจ็ด
มีหนึ่งสามเก้าเจ็ดมันบ่ครับ
ครับ
ถ้าสิวิ่งตัวเดียวอาจารย์ให้วิ่งตัวใดก็ครับ
วิ่งเจ็ด
ให้วิ่งเจ็ดมันบ่ครับ
ครับวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
แต่ว่าเจ็ดนี่มันจะเป็นอัน บางครั้งมันก็สิไปอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยบางครั้งสิอยู่ในตำแหน่งหลักสิบ
โอ้แต่ว่าให้วิ่งเจ็ดวันเถอะไป
ครับเพราะว่ามันจับคู่ไว้แล้วเนี่ย <coughs> เจ็ดหลักร้อยนี่เจ็ดหนึ่งหกนี่จับคู่ไว้แล้วดินี่
โอ้
มันมีคู่ไว้แล้วนี่
งวดนี้อาจารย์ว่าง
ครับเนี่ย
ว่างเจ็ดที่หลักร้อยนั่นบ่ครับ
ว่างเกียรติหลักร้อย ถ้าถ้าแปดสามออก แปดสามนี่ตัวนี้สี่สิเป็นหลักร้อย พองวดก้อนให้หาเป็นหลักร้อย
โอ้ถ้ามันออกแปดสามสี่สิเป็นลักลักร้อย
ครับถ้าออกแปดสามสี่สิเป็นหลักร้อย
แล้ว บัดนี้แปดสามบ่ออก
คือบ่ต้องไปซื้อหลายตัวหลักร้อย
แปดสามมันมันบ่ออกมันมาออกเก้าสี่กับหนึ่งสี่
อ่า อ่า ครับ
บัดนี้ลักร้อยมันก็เลยเป็น
หลักร้อยเลยเป็นสี่
เป็นสี่กับเจ็ดมันบ่ครับ
เป็นสี่กับเจ็ด เพราะเจ็ดมันสิตามหลังมา
อืม
เจ็ดนี่ ตามหลังมาในตำแหน่งหลักร้อย พองวดก้อนนี่มันห้าเก้าสี่นี่ห้าเก้าสี่
อ๋อครับ
ลงไว้นี่ แต่ว่าบาทไปซื้อ
ห้าเก้าสี่
<laughs> ไปซื้อห้าเก้าเจ็ดเขาไป
อืม
เขาไปเขียนห้าเก้าศูนย์บาทก็เลยแล้วบาทห้าเก้าสี่พันบ่เอาชนะก้อนข้างบนนะ
ครับ
บาทนี่สี่ แปดสามนี่ถ้าถ้าออกในตำแหน่งบนมันสิอยู่สี่แปดสาม
ถ้าออกบนเนี่ย
ถ้าออกสิบหกบน มันสิเป็นเจ็ดหนึ่งหก
ถ้าออกสิบหกบนมันสิเป็นเจ็ดหนึ่งหกเพราะว่าเจ็ดเป็นหลักร้อย
ครับ เจ็ดเป็นหลักร้อยเลยเพราะมันจับคู่มาให้แล้ว
เพราะ โอ้มันตัวเลขมันสิมาประกอบมาอย่างสี่ประกอบคู่
อ่า ครับ คือถ้าถ้าเอาหลายๆตัวอัน นี่ออกมาแล้วสองงวดซ้อนนี่จุดนี่
อ๋อครับ
นี่ เพราะว่างวดก้อนกับหาศูนย์บ่ศูนย์หาบ่นี่มันบ่ อ่าบาทวังนึงนี่ก็เก้าสี่
ครับ
นี่เก้าสี่
เพราะเพื่อนตัวเลขแนวทางของอาจารย์นี่ถูกมาแล้ว สามงวด
สองงวดแล้วงวดที่สามคือที่ผ่านมา
โอ้สามงวดผ่าน
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะอาจารย์เนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
ที่ถือถือติดต่อกันมา
อ่าที่ที่ถือติดต่อกันคืองวดนี้เป็นงวดที่สี่
ครับแต่ว่าสองงวดก่อนพุ่นทางแอดมินบ่ได้มาถ่ายถ้ำเนาะครับ
ครับผม
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเจ้าของก็ซื้อเจ้าของก็ซื้อ
สามงวดติดครับ
งวดนี้เขาเจ้าก็ถือน้ำเรื่อง ลูกเรื่องหลานเรื่องไง
โอ้งวดนี้ถึงหมดครอบครัวเนาะ
เน้น เน้น ซีซีกับสิบสี่สองซีเขาก็ซื้อเท่านั้นเริ่มนั่นเขาซื้อย่างละตัวสองตัวหนึ่งดอก
อืมครับครับ ครับก็โอเคก็ถือว่าโชคดีเนาะก็ดีใจนำ
แต่ว่างวดนี้ ตัวเด่นก็คือ หกเก้าล่าง
ครับ
ถ้าจะกลับก็กลับเก้าหก
โอ้ถ้าจะกลับก็คือแต่ว่าตัวเลขทุกตัวนี่ถ้าพี่น้องเรียนให้พี่น้องกลับไปเห็นว่าอาจารย์
ครับ ให้พี่น้องกลับไว้ดีกว่าผิด
กันกันมันบ่ครับ
ผิดพลาดมามันเอาขึ้นมาได้
ครับ
ขันผิดพลาดมาเอาขึ้นมาได้ คือตัวนี้จังตัวเนี้ยนี่ก็สิให้ซื้อเก้าหกน้ำอยู่นี่เพราะว่าเลขวิ่งเก้ากับหก
อาจารย์ ครับ
จับคู่กับมาหกเก้าอีก
อืม อืม
ก็เลยให้กลับตัวไว้
ได้ให้ไปหกเก้า
เลยให้เป็นหกไว้เพราะว่าคู่มันเป็นหกเก้าเด้
ครับ
ตัวเลขวิ่งมันเป็นเก้ากับหก
โอ้ครับ
พอมันสิมาน้ำกันอีกเลขราง
เลขมันน่าจะมาน้ำกันว่าเลขล่าง
ครับ
อันนี้จับคู่ให้นี่คือบนล่างเนาะอาจารย์เนาะบ่บ่ได้เน้นล่างนั่นบ่
บ่ได้เน้นล่างส่วนหกเก้านี่เน้นล่าง
หกเก้านี่เน้นล่างอยู่นะไป
ครับเน้นล่าง
หกเก้านี่ล่างเนาะ
ล่าง เก้าล่าง สี่สี่เจ็ดหนึ่งสี่สี่แปด
ตัวเลขของอาจารย์นี่ มันมี หกเก้า แปดหนึ่งมันบ่อาจารย์
ครับ
สามหก
สามหก
สองห้า
สองห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
เจ็ดสอง
เจ็ดสองวันที่สิบหกคุณบ่
ครับ
วันที่สิบหกออกตรงเลย
แปดสาม
ถ้ามันมา
เก้าสอง
เก้าสอง
นี่เลขอยู่แปดหางเนาะอาจารย์
นี่เรียกอยู่แปดทางงวดนี้ ที่
ครับคลิป อันนี้คลิปตองวดเนาะ
แต่ว่า ขันหาลอตเตอรี่เห็นนี่ครับไปเอาซะก่อน
ตัวใดอาจารย์
หกเก้าเก้าหก
หกเก้ามันวะครับเน้นล่างเนาะหกเก้า
เอา ขันได้เก้าหกก็เอาได้หกเก้าก็เอา
ครับ
ก็ต้องเอา
สำหรับลอตเตอรี่วันต่อไป
ครับ <coughs> แล้วบาทนี่มันออกวันอังคาร
ครับเลขออกวันข้างครับ
มันบ่ วันอังคาร โดนปังๆตัวหนึ่ง
ต้องมีแน่นอน
แน่นอน ต้องมีแน่นอน ส่วนเลขบนนั้น บอกการันตีแต่ว่าให้ไปแนวทางไว้
ครับ ครับ
ส่วนเลขล่างนี่ก็เน้นให้คือหกเก้านี่ละเก้าหก
ล่างคือหกเก้าเก้าหกเนาะครับคือตัวเน้นตัวนักคือหกเก้าเก้าหกเลย
คือตัวเน้นตัวนัก
ยืนยันเลยมันบ่ครับ
ยืนยันอยู่ เลขตัวนี้
เอาอาจารย์โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับบัดนี้ อาจารย์เช็คเบิ่งก่อนว่ามันครบบ่ครับ
เอาเก้าคู่ครบเต็ม
ครับ
หนึ่งสามเก้าเจ็ด คือเป็นเลขเดินเลขวิ่ง ที่แน่ๆวิ่งเจ็ด
อืม
หลักร้อยหรือ เจ็ดสองก็เป็นหลักสิบ
อืม
ถามาเจ็ดสองคือเป็นหลักสิบทันที
อืม
อ่าถามาในเจ็ดหนึ่งหกมันจะเป็นหลักร้อย
คือเลขเดินเลขเดินมีอยู่สี่หาง
ครับ
นะอาจารย์จับช่วยเพิ่นเบิ่งครับ
ชอบตัวใดก็เรียกซื้อได้ มักเอาไปจับคู่ส่วนตัวก็เอาไปว่าเป็นหยัง เรียกวิ่งมาแน่นอน
มาแน่นอนสิครับ
เรียกวิ่ง เรียกวิ่ง
เลข ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปราณีเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เลขเด่น เลขเด่นของอาจารย์ปราณี มีหนึ่ง มีสามมีเก้ามีเจ็ด วิ่งเจ็ดร่องเก้าว่าท่านอาจารย์จับ วิ่งเจ็ดร่องเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จับคู่สองตัวครับ มีอยู่เก้าหางครับมีอยู่เก้าหางมีหกเก้าหกเก้านี่เน้นล่าง แต่ว่าเพิ่นบอกให้กลับกลับน้ำเด้อครับหกเก้าเก้าหกครับเน้น เน้นล่างครับ หกเก้าแปดหนึ่งสามหกสองห้า หนึ่งหกเจ็ดสองแปดสามเก้าสองสามสี่ครับ จับคู่สามตัว เจ็ดหนึ่งหก สี่แปดสามครับ เอาก็ชัดเจนเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ต่องวดครับบางที่ ถ้า มาตามอีกรอบนึงอาจารย์อาจจะมีตัวตัดให้เพราะอันนี้ก็เพิ่งหวยก็เพิ่งออกเนาะครับต่องวดอาจารย์เพิ่งก็คำนวณให้ได้มากเก้าหางครับ ส่วนจับคู่สามตัวก็ได้มาสองหาง เจ็ดหนึ่งหก สี่แปดสามแสดงว่า ถ้าอาจารย์จับคู่มาจังสี่ก็เน้นบนก็คือที่มันหนึ่งหกกับ แปดสามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับหนึ่งหกกับแปดสามเพราะเลขวิ่ง
หนึ่งหกกับแปดสาม ครับ
เลขวิ่งหนึ่งกับสามเนี่ยมันมันสิติดเลขวิ่งทุกตัวเลย
ครับ
เพราะว่าจะติดเลขสามเลขหนึ่งเลขสามก็เป็นแปดสามสามหก หนึ่งหกติดเลขวิ่ง
ครับ ครับเลข
เอา
ที่อาจารย์มั่นใจที่สุดครับ งวดนี้
ก็เอาเป็นหกเก้าล่างมั่นใจ
หกเก้าล่างเนาะครับมั่นใจที่สุดอาจารย์ยกขึ้นเจ้าน้อยครับอืมโอเคครับขอบคุณครับ
มัน ใจล่าง หกเก้าหรือเก้าหก
หกเก้าเก้าหกเนาะมั่นใจที่สุดเนาะ
ล่องเอาไป ล่องเบิงทาเลขต่ำบาทนี่ที่ว่าเรือเลขต่ำต่ำกว่านั่น
ครับ
คือสามหกกับสามสี่ถ้ามันมาต่ำ
โอ้ ถามมาตามกับมันสามหกกับสามสี่เนาะครับ
ครับถ้ามา มาต่ำ เพราะว่าเลขวันอังคารมันจะอยู่ในตำแหน่ง กลางๆ
อืม
บ่ถึงกับสูงบ่ถึงกับต่ำเกิน สามหกสามสี่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอดีถามมา
ที่อยู่ประมาณนี้เห็นบ่ครับ
ประมาณนั้นเลขวันอังคารถ้าเลขวันพุธวันพฤหัสเนี่ย สุดยอด
สูงมันบ่ครับ
ครับเขาลักห้าขึ้น
ครับ
ลักหกขึ้นไปยังสั้นเลข ถ้าคำนวณสถิติออกมาแล้วนะ
ครับเอาถ่ายคลิปแล้วอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้องเอฟ
ครับ ท้ายคลิปการนี่การ
ซีเนาะครับ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วก็เข่ามาแล้วสามงวดติด
งวด
งวดสีมาเนี่ยงวดวันที่สิบหกนี่อาจจะเป็นงวดที่สี่อีกก็ได้เพราะว่าวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า
เป็นงวดที่สี่
เลขสูตรคำนวณเที่ยวนี้มันสิเข่าต่อเนื่องกัน เลขสูตรคำนวณเพราะว่า เฮ็ดมาแล้วมันเข่ามา ขันว่าวิ่งซี่ให้ก็ซี่กับมาแน่นอนบนล่างพร้อมขันผู้ใดเดินซี่บางนึงนี่ก็คือได้รถ
ครับ อ๋อครับครับ
ชอบวิ่ง พิจารณาเบื้องว่าชอบมักตัวใด คอยซื้อขันหรือว่าเพิ่นมั่นใจตัวนั่นก็ก็ลองไปหาซื้อน้ำเพิ่นเบื้องเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ถือ ครอบครัว
อืม
ถือเบิดครอบครัว
ครับ
ซื้อบานนี้งวดนี้ก็พูดละใกล้ๆมือวันนี้คอยซื้อคือมือสุดท้ายวันนี้
ครับ
ลองเมืองเนาะ
สรุปเนาะ
ฝากไว้ ก็
ครับก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับสำหรับ
ครับ ครับ
แนวทางงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ